คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน หรือว่าบางท่านก็อาจจะหยุดมายาวๆตั้งแต่ช่วงสงกรานต์จนถึงวันนี้กันนะ แต่สำหรับแอดมินก็ยังคงทำหน้าที่อยู่เสมอ เพื่อที่จะคัดสรรแนวทางเลขเด็ดนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่าน และในคลิปนี้ก็มีแนวทางของแอดบีวรรณา แอดสุย และอาจารย์เหนือใหญ่ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยกับแนวทางของอาจารย์เหนือใหญ่ เป็นแนวทางใหม่นะคะ แต่ก็เป็นแนวทางที่แอดมินได้เห็นแล้วก็แคปแนวทางเอาไว้ดูเหมือนกันค่ะ ในงวด สิบหก เมษายนงวดที่แล้ว แนวทางเลขบนล่างของอาจารย์ก็มีเลข เก้าแปด นะคะ และ เก้าแปด ก็เข้าบนฟ้าตรงเป๊ะเลยค่ะ มาลุ้นกันต่องวด สอง พฤษภาคม อาจารย์เหนือใหญ่ให้เลขสองตัวบนล่าง มีเลข ศูนย์สาม สองสาม ศูนย์หก หนึ่งหก หกสอง เจ็ดสาม ห้าสอง กับ หกสาม ก็จะมีเลข หกหนึ่ง กับ หกสาม ที่ตรงกันกับเจ๊ตัวน้อย สองสาม ตรงกับหนุ่มสุพรรณ เจ็ดสาม ตรงกับอาจารย์บุญรอดพารวย และเลข สองสาม กับ เจ็ดสาม ก็ตรงกันกับแอดใต้ฟ้านะคะ มาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์เหนือใหญ่จะเข้าอีกเป็นงวดที่สองไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันกับแนวทางของแอดบีวรรณา สิบหก เมษายนงวดที่แล้ว ก็เป็นที่น่าเสียดาย ไม่ได้มาตามที่นัดกันไว้นะคะ ซึ่งแนวทางเลขบนของเขาให้วิ่ง ห้า เลข ห้า ก็ไปเข้าหลักร้อยเลยค่ะ แต่ว่าแนวทางสองงวดก่อนนั้น ในงวด สิบหก มีนาคม เลขล่างให้วิ่ง แปด และให้เน้นล่าง แปดเจ็ด ก็มาทั้งเลขวิ่งและเลขสองตัว แปดเจ็ด มาล่างจริงๆค่ะ แต่ว่าเข้าเป็นตัวกลับนะคะ สำหรับงวด หนึ่ง เมษายน บนให้วิ่ง หนึ่ง ล่างให้วิ่ง ศูนย์ สองตัวล่างให้ ศูนย์เก้า ปรากฏว่าบนก็ออก สี่แปดหนึ่ง ล่างออก เก้าศูนย์ เลขวิ่งเข้าทั้งบนฟ้าและลงล่าง สำหรับสองตัว ศูนย์เก้า ก็มาล่างจริงๆ แต่ว่ามาเป็นตัวกลับนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่แน่ว่าเลขของแอดบีวรรณาอาจจะกลับมาเข้าในงวดนี้ มาลุ้นกันต่องวด สอง พฤษภาคม แอดบีวรรณา เลขรัฐบาล บนให้วิ่ง สาม รูด สาม สองตัวให้เม็ดเดียว สามสี่ สามตัวมีเลข หกสามสี่ กับ เจ็ดสามสี่ สำหรับเลขรัฐบาลไทยชุดล่าง ให้เน้น สอง อัด สอง ล่างให้วิ่ง สอง ล้านเปอร์เซ็นต์ สองตัวล่างมี สองสี่ กับ สองหก ของแถมจะเป็นเลข สาม ตัวบน เลข เจ็ดสามสี่ นะคะ ก็เป็นเลขตัวเดียวกันกับที่ให้แนวทางชุดบน คิดว่าแอดบีวรรณาก็น่าจะให้เน้นเลข เจ็ดสามสี่ นะ ถ้าถามว่าแนวทางของแอดบีวรรณาไปตรงกับแนวทางสำนักไหนบ้าง ก็จะมีแนวทางของเจ๊ตัวน้อย เจ๊ไลไล และหนุ่มสุพรรณนะคะ โดยเลข สองสี่ จะตรงกับเจ๊ไลไล และหนุ่มสุพรรณ สำหรับเลข สามสี่ จะตรงกับเจ๊ตัวน้อย และหนุ่มสุพรรณ เลข สองสี่ กับ สามสี่ ตอนนี้ก็ชนเด่น สาม สำนักเท่าๆกันเลยค่ะ เลข สามสี่ ปีนี้เราก็ได้เห็นกันไปแล้วหนึ่งรอบ ในงวด สิบหก กุมภาพันธ์ ที่มาล่าง สี่สาม นะคะ สำหรับ สองสี่ ปีนี้ยังไม่มาเลยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขของแอดบีวรรณาจะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปปิดท้ายกันกับแนวทางของแอดสุย ถึงชื่อจะสุย แต่ว่าเลขของเขาไม่สุยนะคะ โดยในงวด สิบหก เมษายนที่ผ่านมา แอดสุยให้ เจ็ดเก้า มาเม็ดเน้นเม็ดเดียวเลยค่ะ และ เจ็ดเก้า ก็มาล่างแบบตรงเป๊ะ แนวทางของแอดสุย ช่วงที่เลขของเขาเข้าบ่อยๆ แอดมินก็เคยนำมาลงนะคะ ตอนนี้สูตรของเขาก็เริ่มกลับมาเข้าแล้ว อาจจะเดินต่อยาวๆไหม ก็มาลุ้นกันเลยในงวด สอง พฤษภาคม แอดสุย งวดนี้ให้แนวทางมาสี่หาง จะมีเลขสองตัว หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด กับ ห้าศูนย์ ก็จะมีเลข หนึ่งห้า ที่ตรงกันกับแอดไทเกอร์ หนึ่งเจ็ด ตรงกับอาจารย์บุญรอดพารวย หนึ่งศูนย์ ตรงกับแม่ใบบุญ และเลข หนึ่งศูนย์ กับ ห้าศูนย์ ก็ตรงกันกับเจ๊ไลไลพัทยาเลยค่ะ มาดูกันว่าเลขของแอดสุยจะเข้าอีกในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ แล้วก็มี เอฟ ซี ถามเข้ามาทางหน้าเพจนะคะ ว่าแนวทางของหนุ่มสุพรรณที่แอดมินลงไปเป็นของแท้ไหม แอดมินขอยืนยันเลยว่าเป็นของแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ซึ่งแอดมินติดตามหนุ่มสุพรรณทางเพจจริงและเฟซจริงของเขามานานแล้วค่ะ และขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการแจ้งข่าวจากหนุ่มสุพรรณนะคะ ว่าให้ระวังเพจปลอมเฟซปลอมที่กำลังระบาดอยู่ณตอนนี้ ซึ่งเพจปลอมเฟซปลอมเหล่านี้ ก็จะมีทั้งชวนให้เราสมัครเข้ากลุ่มแบบเสียเงินรายเดือน และบางเพจก็ชวนให้เราสมัครเว็บพนันที่ผิดกฎหมาย ขอให้ทุกท่านอย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปสมัครและเสียเงินให้กับมิจฉาชีพเหล่านี้นะคะ เจ้าของข้อมูลเขาแบ่งปันให้ฟรี ไม่มีเก็บเงินใดๆทั้งสิ้น ไม่มีแจกลิงก์ ไม่มีให้สมัครอะไรนะคะ ห้ามไปหลงเชื่อเด็ดขาดค่ะ เช่นเดียวกันกับทางเพจและช่อง YouTube ของแม่หญิงบารมีพารวย ก็เป็นสื่อในการนำเสนอแนวทาง และแบ่งปันแนวทางกันแบบฟรีๆ ดังนั้นจะไม่มีการเรียกเก็บเงิน ไม่ได้ชวนสมัครเว็บการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้ามีการชวนสมัคร ให้รู้เลยว่าไม่ใช่แอดมินแน่นอนค่ะ และสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ